มาแล้วตารางรับเงินเดือนพฤศจิกายน 68 บัตรคนจนเช็คด่วนเริ่มแจกเงิน 1,700 บาท เช็คเงินพิเศษอีก 800 เงินอะไรฟังเลย สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 31 ตุลาคม 2568 และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสาร สิทธิสวัสดิการต่างๆ การแจกเงินต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้แจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกลุ่มนี้พรุ่งนี้เฮกันทั่วประเทศ เริ่มแจกแล้ว 1,700 สำหรับรายละเอียดเดี๋ยวเรามาเช็คตารางการรับเงินเดือนพฤศจิกายนพร้อมๆกันค่ะซึ่งแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะก็เข้าเรื่องกันเลยคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนฟังทางนี้ตารางรับเงินเดือนพฤศจิกายน 2568 เช็คทุกรายการได้รับเงินอะไรบ้างใครยังไม่ทราบว่าได้รับเงินอะไรในส่วนของวันที่1นะคะก็แน่นอนนะคะพรุ่งนี้เริ่มแจกแล้วสำหรับการแจกเงิน 1,700 บาทเงินพิเศษที่ทางรัฐบาลแจกให้ในรอบการแจกเงินคนละครึ่งพัดนะคะซึ่งเงินในส่วนตรงนี้นะคะก็ต้องอธิบายคุณพ่อคุณแม่แบบนี้นะคะว่าจะถูกแยกเป็น2รอบนะคะก็คือแบ่งครึ่งนั่นเองนะคะแจกเป็นเดือนละ850 บาท2เดือนเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมค่ะซึ่งก็นำมารวมในวันพรุ่งนี้วันที่1พฤศจิกายน 2568 ได้300 บาทในทุกเดือนบวกกับเงินพิเศษอีก850 บาทนะคะก็จะได้รับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคอยู่ที่ 1,150 บาทค่ะซึ่งแน่นอนนะคะเข้าให้ในวันพรุ่งนี้เงินในส่วนตรงนี้สามารถใช้ได้ครั้งเดียวหมดเลยนะคะซึ่งก็แตกต่างจากโครงการคนละครึ่งที่ทางรัฐบาลให้ใช้เพียงวันละ200บาทที่ทางรัฐบาลให้และเติมอีก200บาทเป็น400บาทแต่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้รับทั้งสิ้น 1,150 บาทต่อเดือนนะคะซึ่งได้รับ 2 เดือนนั่นเองพรุ่งนี้เงินเข้า 1,150 บาทก็สามารถใช้ได้ทีเดียวหมดเลยหรือจะทยอยใช้ก็ได้นะคะซึ่งก็สามารถทยอยใช้ได้แต่ก็แตกต่างจากคนละครึ่งอีกนะคะซึ่งคนละครึ่งสามารถสะสมไปใช้ในวันถัดไปได้นะคะถ้าไม่ใช้วันนี้ก็ยังใช้ในวันถัดไปและเดือนถัดไปได้ซึ่งคนละครึ่งนะคะมีระยะเวลาให้2เดือนนะคะหมดเขตเดือนธันวาคมนะคะสิ้นเดือนธันวาคมเลยแต่สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้นนะคะต้องใช้ให้หมดภายในเดือนต่อเดือนเท่านั้นถ้าได้รับ 1,150 บาทแล้วนะคะท่านทยอยใช้ได้แต่ภายใน1เดือนนั้นต้องใช้ให้หมด 1,150 บาทนะคะถ้าใช้ไม่หมดไม่สามารถสะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้ก็จะถูกตัดสิทธิ์นั่นเองสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะคะวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ได้รับในวันที่ 1 1,150 บาทค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือนค่ารถโดยสารสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะซึ่งก็รอรับกันได้เลยพรุ่งนี้นะคะก็จะเฮกันทั่วประเทศสำหรับกลุ่มนี้นะคะและสำหรับเงินพิเศษอีก 1 รายการก็คือ 800 บาทนั้นตามที่แจ้งข่าวนะคะก็คือเงินผู้ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนั่นเองค่ะยังคงแจกอยู่นะคะสูงสุด 800 บาทสำหรับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยเงินส่วนตรงนี้นะคะจะเข้าให้เป็นเงินสดสามารถกดใช้ได้ในส่วนตรงนี้ไม่ได้รับทุกคนที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับเฉพาะผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะเป็นเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยซึ่งในกลุ่มตกหล่นนั้นกำลังจะโอนให้ในรอบที่ 2 ในเดือนพฤศจิกายนนะคะก็คือวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ต้องทำการผูกพร้อมเพย์ก่อนวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 สำหรับคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับเงินเมื่อวันที่ 16 ถึง 18 กันยายน 2568 ที่ผ่านมานะคะก็ให้ตรวจเช็คนะคะว่าบัญชีของท่านนะคะได้ทำการผูกพร้อมเพย์หรือยังถ้ายังก็ให้รีบไปผูกพร้อมเพย์เลยนะคะจะมีการโอนเงินรอบเก็บตกให้ในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 นี้เป็นรอบที่ 2 แล้วสำหรับรอบเก็บตกนะคะซึ่งก็จะแจ้งคุณพ่อคุณแม่แบบนี้นะคะว่ามีการโอนเงิน 3 รอบเท่านั้นนะคะรอบที่ 2 แล้วและอีก1รอบก็จะเป็นรอบสุดท้ายที่คุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้สูงอายุจะมีสิทธิ์ได้รับเงินในส่วนตรงนี้ก็คือวันที่ 24 ธันวาคม 2568 นี้นะคะ ก็จะได้รับเงินในรอบเก็บตกรอบสุดท้ายหากไม่ทันรอบที่ 3 นี้นะคะ ก็จะถือว่าคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนไม่ได้รับเงินกันแล้วนะคะ จะถูกตัดสิทธิ์ไปนั่นเองก็ตรวจเช็คกันด้วย ถ้ายังไม่ได้รับเงินก็ฝากทุกท่านนะคะ ให้แชร์บอกต่อกันไปด้วยนะคะ ให้รีบนะคะ ในส่วนของการผูกพร้อมเพย์กับเลขแบบตัวบัตรประชาชน หรือถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุมากๆ หรือผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการนะคะ ไม่สามารถไปเปิดบัญชีได้ ก็สามารถยื่นแบบฟอร์มนะคะ ให้ความยินยอมโอนเงินเข้าบัญชีของบุคคลอื่น แต่ต้องกรอกเอกสารนะคะ ดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือขอได้ที่กรมบัญชีกลางนะคะกรอกแบบฟอร์มเสร็จเรียบร้อยก็ไปยื่นให้ที่กรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัดนะคะ ก็จะได้รับเงินแต่อาจจะช้าหน่อยนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นตารางการรับเงินของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนสำหรับเงินพิเศษต่างๆที่ทางช่องนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยพรุ่งนี้ก็กางกระเป๋ารอกันได้เลยสำหรับเงินพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมนะคะว่าจะได้รับพร้อมกันในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 1,150 บาท เงินเข้าอัตโนมัติไม่ต้องเติมเงินเหมือนคนละครึ่งนะคะนำบัตรประชาชนของท่านไปรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้เลย เหมือนกับทุกๆเดือนที่ท่านรูดซื้อสินค้านั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านห้ามนำไปแลกเป็นเงินสดเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นถ้ามีการตรวจเช็คได้นะคะว่ามีการแลกเป็นเงินสดก็จะถูกตัดสิทธิ์นะคะ และก็ไม่สามารถมีสิทธิ์เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้อีกนะคะ ซึ่งก็จะมีการคัดกรองและลงทะเบียนรอบใหม่ในเร็วๆนี้แล้วนะคะ ก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยเรื่องนี้นะคะ ถือว่าผิดหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ